สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่าเอ่อเรื่องกระทบกระทั่งกันในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย แต่คำถามที่น่าคิดกว่าคือ ทะเลาะยังไงล่ะ ให้ไม่นำไปสู่การเลิกรากัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เจาะลึกจากมุมมองจิตวิทยาความสัมพันธ์ ในหัวข้อทะเลาะอย่างไร ไม่ให้เลิกกันค่ะ
ครับผม ซึ่งน่าสนใจมากเพราะข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันชี้ว่าหลาย ๆ ครั้งเลย คู่รักไม่ได้เลิกกันเพราะตัวปัญหาเองหรอกนะ แต่มันเป็นเพราะวิธีที่เขาใช้จัดการกับปัญหากันต่างหากเอ่อเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาทำความเข้าใจหลักจิตวิทยา ที่จะช่วยให้เรารับมือความขัดแย้งได้ดีขึ้น แบบสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มกันที่หลักการแรกเลยนะคะ ที่เนื้อหาเขาเน้นมากๆ คือให้โฟกัสที่พฤติกรรมนะ ไม่ใช่ไปตัดสินที่ตัวตน เขามีเทคนิคแนะนำด้วยคือ I message หรือการสื่อสารแบบฉันรู้สึก เช่น แทนที่จะบอกว่าทำไมเธอเห็นแก่ตัวจัง ลองเปลี่ยนเป็นเอ่อพอเธอไม่ช่วยงานบ้านเลย ฉันรู้สึกเหมือนแบกทุกอย่างคนเดียวเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ อันเนี้ยสำคัญมาก ในทางจิตวิทยาเนี่ย การพูดว่าเธอเป็นคน มันคือการโจมตีตัวตนโดยตรงเลยนะ พอคนเรารู้สึกว่าตัวตนถูกโจมตี ก็จะเอ่อตั้งป้อมป้องกันตัวทันทีเลย อัตโนมัติเลยครับ แต่พอเราเปลี่ยนเป็นฉันรู้สึก จากพฤติกรรมนั้นๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นการแชร์ความรู้สึกของเรามากกว่า
อือฮึ
มันช่วยลดการป้องกันตัวของอีกฝ่าย แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเข้าใจจริง ๆ ว่า พฤติกรรมนั้นมันส่งผลกระทบกับเรายังไง แทนที่จะมานั่งโทษกันไปมานะครับ
โห ฟังแล้วเคลียร์เลยค่ะ ว่าการเปลี่ยนคำพูดนิดเดียวเนี่ย มันส่งผลต่างกันจริง ๆ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อตอนนั้นอารมณ์มันกำลังปรี๊ดเลยล่ะค่ะ แบบเดือดมากๆ บางทีการจะมานั่งนึก I message สวยๆ มันก็อาจจะยาก แบบนี้มีวิธีอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน ซึ่งก็นำเป็นสู่หลักการข้อที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องของการเว้นจังหวะ หรือที่เรียกว่า time out นะครับ อันนี้ต้องย้ำว่าไม่ใช่การเดินหนีปัญหานะครับ ไม่ใช่การยอมแพ้
อืม อืม
แต่คือการรู้ตัวว่า เฮ้ย ตอนนี้อารมณ์มันแรงมาก สมองส่วนเหตุผลเราเนี่ย หรือ prefrontal cortex มันทำงานได้ไม่ดีแล้ว เหมือนติดโหมดสู้หรือหนีไปแล้ว การขอเวลานอก เช่น บอกว่าเราขอเวลาสงบใจแป๊บหนึ่งนะ สัก สิบห้า นาทีเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน เป็นการหยุดเพื่อดึงสติทั้งคู่ครับ
การขอ time out แบบนี้ อืม มันจะมีโอกาสไหมคะที่อีกฝ่ายจะรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่หนีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าไม่แคร์กันแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จุดสำคัญเลยอยู่ที่วิธีขอกับการกลับมานี่แหละครับ ต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้หนีนะ แต่เราต้องการเวลาตั้งสติจริง ๆ แล้วก็เอ่อต้องระบุด้วยว่าจะกลับมาคุยเมื่อไหร่ การทำแบบนี้เนี่ยจริง ๆ มันเป็นการส่งสัญญาณนะ ว่าเรายังแคร์ความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็ยังอยากหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน ไม่ใช่แค่จะเอาชนะ หรือปล่อยให้มันบานปลายจนพูดจาทำร้ายกัน ซึ่งอันนั้นมันทำลายความสัมพันธ์มากกว่าเยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ การเว้นจังหวะแบบนี้ก็คือการช่วยรักษาพื้นที่ปลอดภัยให้ความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วพอเราใจเย็นลงกลับมาคุยกันแล้วเนี่ย หลักการต่อไปที่ควรยึดไว้คืออะไรคะ
ครับหลักการข้อ สาม ซึ่งผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยคือการปรับเป้าหมายของการคุยกันครับ จากเดิมที่อาจจะอยากเอ่อพิสูจน์ว่าฉันถูกเธอผิด หรืออยากจะเอาชนะค้าคานกันเนี่ย ให้เปลี่ยนเป้าหมายการมุ่งทำความเข้าใจ มุมมองของอีกฝ่ายให้ได้ ต้องเตือนตัวเองเสมอครับว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่สนามรบนะ ไม่มีประโยชน์เลย ถ้ามีคนชนะแล้วอีกคนรู้สึกแพ้ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่แพ้จริง ๆ คือความสัมพันธ์ของเราเอง
การเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ความเข้าใจนี่ฟังดูเหมือนว่าเราต้องใช้ทักษะการฟังเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมกับการฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening โดยตรงเลย คือฟังเพื่อจะเข้าใจโลกของเขาจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอจังหวะสวน หรือหาจุดมาโต้แย้ง ลองใช้คำถามเปิดดูครับ เช่น อะไรทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นเหรอ หรืออยากให้เราช่วยยังไงในเรื่องนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
การที่เราแสดงความพยายามจะเข้าใจนี่แหละครับ มันคือกุญแจสำคัญเลย ที่จะช่วยสร้างสะพานเชื่อมใจกันทำให้ความสัมพันธ์มันแข็งแรงขึ้นได้ แม้จะผ่านเรื่องขัดแย้งกันมา
สรุปได้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ เครื่องมือสำคัญ สาม อย่างที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ หนึ่ง. สื่อสารโดยเน้นพฤติกรรมและความรู้สึกของเรา ใช้ IMessage ไม่ไปตัดสินตัวตน สอง. รู้จักขอเวลานอกหรือ time out เมื่ออารมณ์มันแรงเกินไปแล้ว เพื่อให้เหตุผลได้กลับมาทำงาน และ สาม. เปลี่ยนเป้าหมายจากการเอาชนะ เป็นการทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายให้ได้ ใช้การฟังอย่างตั้งใจเข้ามาช่วย
ใช่ครับ เครื่องมือเหล่านี้เอาไปปรับใช้ได้จริงเลยนะ เพื่อให้การทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ทำลายความสัมพันธ์ แต่กลับช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน เหมือนที่ในแหล่งข้อมูลเขาบอกไว้ดีมากเลยครับว่า คู่ที่รักกันจริง ๆ ไม่ใช่คู่ที่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ แต่คือคู่ที่รู้วิธีทะเลาะกันอย่างสร้างสรรค์ต่างหาก
ค่ะ ก็ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่า ความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์จริงๆหนีไม่พ้นหรอก แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือวิธีที่เราจะรับมือกับมัน ซึ่งวิธีนี่แหละ จะเป็นตัวบอกว่าความสัมพันธ์ของเราจะไปทางไหน จะเติบโตหรือจะถดถอยลง
ครับผม ก่อนจากกันวันนี้อยากจะฝากข้อคิดจากเนื้อหาที่เราคุยกันไว้นิดนึงครับ มีประโยคนึงผมว่ามันทัชใจดีนะ เขาบอกว่าถ้าเลือกทะเลาะกันแล้วมือยังจับกันไว้ นั่นแปลว่ารักยังอยู่และยังมีทางให้ไปต่อ ก็อยากให้ลองนำกลับไปคิดต่อนะครับว่า ในความสัมพันธ์ของเราทุกวันนี้ เวลาเกิดความขัดแย้งขึ้นมาเนี่ย เรากำลังใช้มันเป็นอาวุธทำร้ายกัน หรือเรากำลังใช้มันเป็นเครื่องมือ เพื่อสร้างความเข้าใจกันและกันอยู่ครับ